สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับ Phurie Official และนี่คือช่วง Basic English with People คลิปนี้มาดูกันว่า also as well too ใช้ต่างกันยังไง ก่อนเข้าสู่คลิป ฝากทุกคนกด subscribe like share และกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่ภูด้วยนะครับ คำทั้งสามคำเป็นกริยาวิเศษ เรียกว่า adverbs มีหน้าที่ขยายคำกริยาหรือประโยค แปลว่า ด้วยหรือเช่นกัน คำแรก also มักใช้เขียนมากกว่าพูดครับ มาดูตำแหน่งการใช้งานกันดีกว่า ตำแหน่งที่หนึ่งของ also ก็คือ ขึ้นต้นประโยค เช่น She has a reputation for brilliance. Also, she is a good communicator. เธอมีชื่อเสียงเรื่องความปราดเปรื่อง อีกทั้ง เธอเป็นนักสื่อสารที่เก่งอีกด้วย ตำแหน่งที่สอง วางไว้หน้า verb หลัก เช่น I've been working in the garden this week and I've also been reading a lot. สัปดาห์นี้ฉันทำงานในสวนตลอด และยังอ่านหนังสือเยอะอีกด้วย ตำแหน่งที่สาม อยู่หลังคำนาม ใช้ขยายคำนาม ซึ่งมักอยู่หลังคอมมานั่นเอง เช่น His father, also a top-ranking officer, had perished during the war. พ่อของเขาอีกทั้งเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่ง ได้เสียชีวิตในช่วงสงคราม ตำแหน่งที่สี่ ใช้กับวลี not only เป็นคำเชื่อมคู่ เชื่อมคำนาม กริยา คุณศัพท์ คำขยายเข้าด้วยกัน เช่น Not only cancer, but also heart and lung disease are influenced by smoking. ไม่เพียงแค่โรคมะเร็ง แต่ยังมีโรคหัวใจและโรคปอดที่มีผลมาจากการสูบบุหรี่ ตำแหน่งที่ห้า อยู่ท้ายประโยค รูปแบบนี้มักเห็นในภาษาพูด ตัวอย่างเช่น She contacted him in the office, but he didn't answer the phone. His mobile phone was silent also. เธอติดต่อเขาที่ออฟฟิศ แต่เขาไม่รับโทรศัพท์ แถมมือถือของเขาก็เปิดระบบเงียบอีกด้วย เวลาเราใช้คำ also ไว้ท้ายประโยคแบบนี้ สามารถใช้ as well หรือ too แทนก็ได้ ไหนๆก็พูดถึง as well แล้วก็มาต่อกันเลยดีกว่าครับ As well มักใช้พูดมากกว่าเขียน และแน่นอนตำแหน่งเดียวของคำว่า as well ก็คือท้ายประโยค เช่น เวลาเราไปร้านอาหารแล้วเราจะสั่งอาหาร เราก็อาจจะพูดว่า I'll have steak please and I'll have the mixed vegetables as well. ผมขอรับสเต็กและขอรับสลัดรวมด้วยครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง Andy face paled with disappointment, perhaps with anger as well. หน้าของแอนดี้ซีดหรือเจือนไปด้วยความผิดหวัง แถมจะปนด้วยความโกรธด้วยซ้ำ มาต่อที่คำว่า too ง่ายๆครับ แปลว่าด้วย ตำแหน่งที่หนึ่ง ท้ายประโยค แบบแรกสื่อว่ารวมไปด้วย เช่น Depression may be expressed physically too. อาการซึมเศร้าอาจถูกแสดงออกทางร่างกายด้วย แบบที่สอง ใช้เมื่อต้องการเน้นความประหลาดใจหรือความสำคัญ เช่น We did learn to write and quickly too. เราเรียนรู้การเขียนจริงๆ แถมยังรวดเร็วอีกด้วย แบบที่สามวางไว้ท้ายสรรพนาม ท้ายคำนาม เวลาตอบสั้นๆ เช่น A พูดว่า I've got a great feeling about it. B ตอบ Me too. ฉันรู้สึกดีกับมันมาก ฉันรู้สึกว่ามันดีทีเดียว ฉันก็ด้วย ตำแหน่งที่สองวางไว้หลังประธาน เช่น He doesn't want to meet me. I too have been afraid to talk to him. เขาไม่ต้องการจะเจอฉัน ฉันก็ด้วยที่ไม่กล้าจะคุยกับเขา เพิ่มเติมนะครับ เปรียบเทียบ as well กับคำว่า too คำว่า as well นั้นไม่ค่อยใช้กันมากนักใน American English แต่จะใช้กันใน British English มากกว่าเมื่อเทียบกับคำว่า too โอเคครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจการใช้ also as well too กันมากขึ้นนะครับ หากชอบคลิปนี้กด subscribe like share และกระดิ่งนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Phurie Official ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ